ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วกับช่องสวนเกษตรหงาแม็กโคซิ่งลิงข่วนรวมคลิปนะครับ วันนี้พอดีก่อนไปทำงานนะครับตอนนี้เวลาประมาณ7 โมงได้แล้วครับเมื่อกี้ขุดหลุม <laughs> เอาสหอบเลยครับ วันนี้ได้พันธุ์ อ้อย สุพรรณ50นะครับ สุพรรณบุรี50นี่นะครับ อยากได้พันธุ์มาปลูกไว้นะครับเผื่ออนาคตจะได้ ลูกหลานจะได้มีงานทำเผื่อเราปลูกได้นะครับเอา ตัดให้เขาคั้นน้ำคั้นอะไรนะครับได้มี อาชีพ การขายน้ำอ้อยนะครับก็เลย ศึกษามาพอสมควรนะครับ ทีนี้ พอเรา สั่งซื้อจำนวนน้อยนะครับ ตอนนี้ผมสั่งซื้อท่อนพันธุ์มาอยู่ที่30 ท่อนนะครับแต่ เจ้านี้เขาก็ดีหน่อยครับ แต่ผมไม่ได้รีวิวให้เขานะครับคือไม่ได้เอาอะไรมานี่นะครับ เขาจะตัดมาเป็น2ข้อตานะครับตัวนี้นะครับ ไอ้ที่เลอะๆดินนะครับ ผมได้บ่งไว้นะครับ คือกบไว้ บ่งไว้ให้รากมันแตกแบบนี้นะครับ เนี่ยบ่งก่อนนะครับบ่งที่เดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูที่รังก็ได้ครับ ก็คือเพิ่งแกะนี่ครับ หลักฐานเนี่ยเพิ่งแกะนะฮะแกะจากกล่องมาตรงนี้เลยครับก็บ่งไว้ ในดินนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เรียงไปบางส่วนแล้วครับตอนนี้ก็ สั่งมาในที่จำนวน30 ท่อนนะครับ อ้อยสุพรรณ50นะครับ30 ท่อนนะครับ แล้ว ที่เลอะดินเนี่ยก็คือผมบ่งไว้ในดินครับเรียงกันไว้ทีนี้ผมจะปลูก คือเราอยาก ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ผมปลูกตะไคร้นะครับผมก็เลยเอามา แซมลงเพราะว่าตะไคร้ยังไงก็ ไม่ค่อยแย่งปุ๋ยเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเอาไม่มีที่ด้วยครับไม่มีที่จะปลูก <laughs> ก็เลยเอามาลงตรงนี้ให้ได้พันก่อนครับ แต่จะเน้นเอาตรงนี้ตะไคร้ถ้ามัน ดูดวัชพืชผมก็ทำเป็นปุ๋ยไปเลย นะครับก็ได้แค่ ผมจะลงหลุมละท่อนเดียวนะครับ หลุมละท่อนนะครับก็คืออยากได้กอเยอะๆนะครับแต่ที่ลงไม่ใช่ตกเขมรอีกแล้วครับ ที่เอามาลง หลุมละท่อนเนี่ยเพราะอะไรครับคือเราอยาก เวลามันแตกกอมามันจะได้ พันเยอะ นะครับ ก็จะได้ขยายไว เพราะว่า ลงหลุมละท่อนเนี่ยเพราะว่ามันมี2ข้อตานะครับ ผมก็เลย นี่ครับที่บ่งไว้มันจะแตกรากขาวแบบนี้แหละนะครับ คนอื่นเขาจะ บ่งใส่น้ำนะครับ พอดีผมมาบ่งไว้ตรง <laughs> กบไว้ในที่นี่เลยครับที่จะปลูกเลยครับ ให้มันปรับสภาพดินนะให้มัน ยังไงอะคือมันรู้จักคล้ายๆเราปล่อยปลานะครับเอาปลา ไปแช่ในน้ำก่อนนะครับคือให้มันปรับสภาพ นะครับ คล้ายๆแบบนั้นนะครับ แล้วแต่ ผมไม่มีวิชาการตายตัวนะครับคือแล้วแต่ทุกคนนะครับแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะ ตอนนี้ผมขุดหลุมเสร็จแล้วนะครับ30หลุม ก่อนไปทำงานตอนนี้ 7:13 แล้วครับ13หลุม ผมก็จะลงหลุมละท่อนหลุมละท่อน แล้วก็ ใครมีปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอก มูลวัวมูลเป็ดมูลไก่มูลหมูอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาตัวนั้นมารอง ปุ๋ยหมัก พวกจุลินทรีย์อะไรต่างๆครับใส่ไปเลยครับ แต่ตอนนี้นะครับ มันอยู่อีก โคกหนองโคกนานะครับที่ผมขุดที่กระท่อมนู้นครับไม่ได้เอามานะครับทีนี้วันนี้จำเป็นต้องปลูกนะครับผมก็เลย เอาสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอ15 15นะครับมาลงรองพื้นนะครับ เดี๋ยวก็ก่อนปลูกนะครับ เดี๋ยววิธีปลูกเลยครับผมจะลงปลูกเลยนะครับ เราก็ คลุกเคล้าให้มันเข้าแบบนี้ครับ จะได้ปลูกไปเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับตัวนี้จะออกรากดีหน่อยครับ เราก็ เดี๋ยวครับผมจะดูข้อตามันนี่ครับ เห็นข้อนี่ตัวข้อตามันนะครับสังเกตดูนะครับ ตัวนี้รากนะครับเนี่ยข้อตานะครับแล้วก็จะดูด้านล่าง นี่ครับ เมื่อกี้มันตัดไปนะครับขออภัยด้วย นะครับข้อตาตัวนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วด้านล่างก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ อยู่ประมาณนี้มันจะอยู่แบบนี้เฉียงแบบนี้นะครับ มันจะอยู่แบบคล้ายๆขีดเฉียงแบบนี้นะครับ เราก็จะอยากได้แนวแบบ เวลามันงอกมา จะให้แบบงอกแบบนี้ แบบนี้หรือจะให้มันงอกมาตรงมุมฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็แล้วแต่ เพื่อนๆนะครับแล้วแต่ ท่านนะครับ ผมก็จะให้งอกแบบนี้นะครับ เป็นแนวตรงเดี๋ยวให้มันแตกกอมามันจะได้ นี่ครับเอาแบบนี้นะครับผมจะเอาแบบนี้นะครับ ขอขุดให้ลึกนิดนึง กบเลย ใครมีน้ำก็รดน้ำไปเลยนะครับแต่รดก่อนกลบนะครับ ห้ามกลบแล้วรดนะครับ เพราะดินจะแน่นนะครับผมดินจะแน่นแล้วมันจะ งอกยากนะครับ แต่ถ้าฝนตกมาก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งครับแต่เราพยายามว่า เพราะว่าเป็นช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ ก็จะปลูกประมาณนี้ คลุกเคล้าไปเลย เราก็ดูแนวเอานะครับ ตัวนี้นี่ตัวนี้จะอยู่ไปปลายยอดเลยนะครับ ข้อตาตัวนี้น่าจะ ยังไม่เน่าครับตัวนี้ได้ครับ วางประมาณนี้ นะครับ แล้วก็กบ ไปสักประมาณสัก 5 ถึง 10 เซนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ 5 ถึง 10 เซนนะครับ แล้วก็กดดินนิดๆเผื่อ อะไรมาชอนไชนะ <coughs> เดี๋ยวขออภัยนะครับ อันนี้ตะไคร้ใส่ปุ๋ย มูลจิ้งหรีดนะครับเนี่ยขึ้นฝ้าแล้วครับ ตะไคร้ปลูกได้ประมาณสัก 10 วันได้แล้วมั้งครับ10 วันน่าจะ10 วันแล้ว10 กว่าวันประมาณนั้นครับ นี่ตะไคร้ครับ ตะไคร้หยวกนะครับ เอามาลงไว้เป็นพัน นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีบปลูกนะครับ พอดีจะรีบไปทำงานนะครับ เดี๋ยวปลูกให้ดูอีกหลุมหนึ่งนะครับ ครับคลุกเคล้าปุ๋ยตัวนี้ ข้างล่าง ถ้า ที่ตรงไหนที่ยังไม่ได้ไถนะครับ พยายามพรวนดินให้กว้างๆหน่อยนะครับแต่ตรงนี้ผมไถ2 รอบแล้วนะครับ ยังไงก็รากมันก็ชอนไชไปได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยัง พื้นที่ยังไม่ได้ไถนะครับ ก็ประมาณนี้ ข้อตาก็จะอยู่นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าเอาข้อตาคว่ำลงครับ มันจะ งอกช้าแล้วจะม้วนบางทีก็ไม่งอกเลยครับ มันจะแทงยากให้อยู่ด้านข้างนะครับ อยู่ประมาณสักเนี่ยด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างออกมาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะครับ ยังไงก็ ครับทุกคนตอนนี้ก็ ปลูกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ30 ท่อน 30 หลุมนะครับ ผมจะปลูกห่างประมาณอยู่ที่2 เมตรนะครับ2 เมตรหรือเมตร80ประมาณนั้นนะครับ กะเอาเลยครับ ประมาณ2 เมตรนะครับ ก็จะปลูกอยู่ได้ที่ เนี่ย2 แถวผมก็ แต่ตรงนู้นจะเลยไป2 หลุมนะครับ แล้วก็ด้านท้าย ก็จะเสมอกันนะครับ ก็พยายามแบ่งสัดส่วนให้มันได้นะครับ ส่วน เอ๊ะพี่ทำไมเอากล้วย ตัวนี้มาปลูก ตัวนี้เป็นกล้วย น้ำว้านะครับ พันเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ยนะครับ พอดีได้พันธุ์มานะครับ ผมก็เลยเอามาทำการ ลง ขยายเอาพันธุ์เอากอก่อนนะครับ เอาพันธุ์ก่อนนะครับ ตัวนี้ อยากได้พันธุ์เตี้ยนะครับ เวลาค้ำเวลาปลูกนะครับ ไม่เหมือนนู่นครับ ปลูกด้านล่างครับ ตัวนู้นเป็นพันธุ์สูง เนี่ยที่มันต่ำๆนั้นล้มนะครับ คือไม่ได้ค้ำยันนะครับ ตัวนี้ก็เลยเอามาปลูกแทน <laughs> เอาพันธุ์ก่อนนะครับ แยกเดี๋ยวมันจะหลงกันครับ ไปปลูกใน ติดกันเดี๋ยวเวลา ทำการย้ายกอนะครับ เดี๋ยวมันจะหลงนะครับ วันนี้ก็ปลูกอ้อยพันธุ์ สุพรรณ50เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วใครก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อ จะได้ดูว่าการปลูกท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งมันจะได้ผลแค่ไหนนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่ง ลิงข่วนรวมคลิป ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม